แต่ร้านบอกอยากเล่นน้ำแล้วครับ ลงเลยไม่ลงผมเท โค้งตีโค้งไปทางไหน โค้งไปทางไหน
เดี๋ยว
เดี๋ยวยังไม่เคยตีโค้งนะ
เรียน
<laughs>
ไปเฮ้ย
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสีดอ Khunngein นะคะ วันนี้ก็พาขุนแสนล้านนะคะ มาฝึกทดสอบรถเข็นของพี่ขุนนะคะ เด็กบ้านสามขุนต้องเข็นรถเป็นนะคะ แต่ว่าแล้วแต่ลักษณะการเข็นของแต่ละเชือก แต่ร้านเข็นแบบนี้ค่ะ เข็นเหมือนคนเข็นเลยนะคะ คือดันข้างหลัง ถ้าเป็นพี่ขุนนี้พี่ขุนจะเดินข้างหน้ารถเข็นเดินข้างหลัง อันนี้เหมือนคนเลยค่ะ ใช้งาค่ะ ใช้งาดันเอา โอ้เก่งมากครับ
เย็บดีดิ
เก็บลูก
แกตัวใหญ่แกต้องนั่งหลังดิ
ดูค่ะ
เอ้ย
ไปไป
จานจาน
ไป ดีไป
เออนั่งดีๆนั่ง
ค่อยค่อยลูกค่อย
คอยลูกคอย
ค่อยไป เด็กใหม่ครับ ยังควบคุมไม่เก่งนะครับ
กำลังฝึกนะคะเพิ่งฝึกนะคะ
เรียน
เดี๋ยวไม่
เดินเร็วเถอะวะ
เดี๋ยว
เรียน
เข็นเร็วมาก
เรียน
แน่
เรียน เรียน
ไม่เอาอย่ามือมันจะไหน
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวคนยังไม่ได้ขึ้นเลยลูก
เดี๋ยวเอาไปกลางเอาไปกลางเอาไปกลางครับเอาไปกลาง
ดูใส่
เป็นการหัดครับการหัดนะครับผม
การฝึกนะคะ
หัดครั้งแรกนะครับหัดเอาเดี๋ยวเขา
ดูค่ะอยากเข็นแต่ร้านบอก
เด็ก
ผู้โดยสารพร้อมยังคนขับพร้อมแล้ว
เอาขึ้น ขึ้นเลยครับขึ้นดีๆ
อุ้ยไปกวน
ไม่ใช่ช้างเราช้างเขาจะคุยกับกู
ไปแสนใจดี
อ้าว
นั่งดีๆครับ เก็บ
เก็บ ดูค่ะเขาจะเข็นยังไงนะคะ
ค่อย
เขาจะใช้งางัดนะคะ
ค่อยๆนาย
นี่ค่ะ
ไปลูกเบียนดีๆ ไป
ไป
ไป ค่อยค่อยลูกค่อยค่อยลูก ดีๆลูก ค่อยค่อยค่อยลูกค่อย ค่อยดิ
ใช้งานนะคะ
ค่อยดีลูกค่อย
<laughs>
ค่อยดีๆลูกค่อย
ปิ่นได้ไหน
ค่อย ค่อย ตามค่อย ค่อยลูกค่อย
เห็นเรามีความสุขแสนมาก
หนูนาผู้โดยสารนะคะ
ถ้าเป็น
ค่อยค่อย
ปานี่ต้องน้องเบิกนะเฮ้ย
เจ็บดี
มันจะปล่อยเนาะ
ค่อยเจ็บดีนิ่ง
อ้าวอืด <laughs>
ค่อยไป
เลี้ยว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 
นายจะปล่อย
ค่อยไปค่อยไปค่อยไป
โยโ
โอ้โหเร็วมากค่ะ ตีโค้งตีโค้งไปทางไหน โค้งไปทางไหน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เคยตีโค้งนะ <laughs> แต่ร้านบอกผมยังไม่เคยตีโค้งครับ
คอย
ไป
เด็กเดี๋ยวเอาขึ้นผู้โดยสารขึ้นครับ
รู้แต่ดันไปข้างหน้านะคะ
มาเจ็บดีดิ
อ้าว
เจ็บ คอย คอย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  คอยดีดิ
แต่ร้านบอกเอาแบบถนัดก่อนครับไป
ไปลูก คอยไปไปค่อยค่อย ดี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 
การเข็นมีหลายระดับนะคะ
เดี๋ยวเจ็บดีดี
<laughs>
คอยไปดีดีถือไป คอยไป ดีดี นิ่ง
ดีๆลูก
เจ็บดีดีเจ็บเจ็บ
<laughs>
คอยไป
ไป
คอยไปคอย
ถือว่าเป็นการฝึกครั้งแรกของน้องขุนแสนล้านก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะคะเขาถนัดแบบนี้เนาะ
แหม ถือไปอ่ะ ไป
นาย
คอยดีดี
เดี๋ยวหากินอ้อยอยู่
นั่งลุกมากกลางนั่งมากลางไม่ได้
นี่นะมานี่มันกินเลย
อีกเจ็บคอยดีแน่เจ็บสูงบด
<laughs>
บดเจ็บดีดีเจ็บดีดีเจ็บ
เจ็บลูกเจ็บนะ
เจ็บอ่ะเจ็บคอย
ทำไมต้องมาตก
ไป
อ้าว
คอย เจ็บดีดีนี่ เจ็บดีดี ลงไปเจ็บไป เจ็บดีดีเจ็บดีดีเจ็บ
เจ็บ
คอยไป
เก่งเก
นั่นค่อย
ง เก่งครับ
คอย คอย
แล้วค่ะไป
คอย คอยคอย คอย
ดูน้ำดูน้ำดูเคโอ้ แต่ร้านบอกอยากเล่นน้ำแล้วครับ ลงเลยไม่ลงผมเท ถ้าไม่ลงผมเทเด้อนู่นพอคนลงแล้วเข็นต่อค่ะ ตอนคนขึ้นไม่เข็นนะคะพอคนลงแล้วเข็นต่อ
ไป
ว่าง ไปอาบน้ำดีกว่าครับ
เอาลง ลงแล้ว ลงปุ๊บ
โอ้
เอาลงนี่ดิ
ดู <laughs> ดูค่ะ
เอาลงมา
โอ้
เอา นี่เอาลงนี่ดิ รับลงรับลง
น้ำมันตื้นอ่ะพ่อมันเล่นไม่ได้
เอา
โอ้โห น้ำ ดูค่ะ
เอาลงนี่ดิ
หมุนอ้อมเลย
ลงนี่ดิ
โอ้
ไป
ดูค่ะ
เองนี่ดิ เอา
โน่โน่โน่
ลงนี่ดิ เร็ว ลง
ไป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 
เร็วเร็วเร็วนะ
เออจะดู พอดีน้ำที่บ้านเราก็ลดลงเรื่อยแล้วนะคะอันนี้หน้าหมู่บ้านนะคะแต่ก่อนเด็กๆมานี่นอนนี่ครึ่งตัวนะคะอันนี้นอน <laughs> ได้แค่นี้ค่ะ วันนี้แสนล้านมาคนเดียวครับ เส้นนี้เป็นเส้นทางออกหน้าหมู่บ้านนะคะก็ รถเล็กยังสัญจรไม่ได้นะคะแต่ว่ารถใหญ่ก็พอได้นะคะส่วนเส้นหลังบ้านที่พาน้องขุนทองไปเล่นนี่คือน้ำแห้งแล้วนะคะน้ำแห้งหมดแล้ว <laughs> โอ้ยอยากว่ายน้ำอ่ะพ่อมันว่ายไม่ได้
แก้มดีดิ
หมุนไปหมุนมาอยู่
เอา ได้ เอาดูเอา เอานี่ครับ ทำงานก่อนทำงาน
ขัดงาขัดงา
มานี่ นี่ เอา
ทั้งเล่นทั้งกินเลยนะคะ
เอา
โอ้ ตุ่ม เล่นแล้วก็มาออกไข่ โอ้
เอาลงดีดิ เอาลงดีดิ เอาลงเอาลง มาล้างงาออกก่อนเร็ว
เอ้ยล้างหน้าก่อนล้างหน้าก่อน
นี่ ไป เอา นี่นี่นี่ เอา เกิดลงกัน
ไป
เอาเย้ เขาไปอย่าง
<laughs>
ไปไป
ไปกลับบ้านกันคร
ไปกลับบ้านไปั
บ
ไปมามามาเลย มาพี่ มามา
<laughs> ยังไม่อยากไปอีกนะ ยังอยากจะเล่นอีก
มุดเขาไปอย่างก่อน
<laughs>
มา มาแล้วมา มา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 โอ้
โอ้
เอา มาแล้วมา
ยังอยากเล่นนะคะ ยังอยากนอนแช่อยู่
เอา อีก
เดี๋ยวเราก็จะให้น้องเล่นน้ำสักพักก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้พาน้องกลับนะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องสีดอขุนเงินของพวกเรานะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ